เดมเยอะหรอก สวัสดีผมพ่อผมนายซี อุดมาเรียกว่าเกม Team Fortress 2นะครับ คราวนี้เราก็มาเล่นจะชิวๆกันดีกว่านะครับ ก็ ผมว่าเราน่าจะควรเล่นเกมอะไรก็ได้ตอนเนี้ย เรียกว่า King of the Hill แล้วกันนะ อะไรมากัดขากูนะแสดงว่าผมเล่น Engineer มากสุดใช่ไหมนะ เอาสักสอง เอาละอย่างแล้วกันนะ เล่นตาละตาไป สนุกหันษากันไว้ดีนะครับ ครั้งนี้ก็จะมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้ข้างหน้า โดยเฉพาะเรื่องการเมืองทั้งหลายแหละที่เกิดขึ้นในปัจจุบันณขณะนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้สุดก็อยู่ที่บ้านดีสุดแล้วฮะ ก็ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่ามันวุ่นวายมากๆนะฮะ มหาลัยผมก็สั่งหยุดทุกอย่างละ อันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี ไฟปัน ดังปัง เอ้าได้เฉย
Mission ends in 60 seconds.
แต่แคมไฟไงวะ รู้สึกคนไทยเราก็มีเมื่อกี้แบบอยู่ อ๋อ มีคนหนึ่ง อ๋อ
Mission ends in 30 seconds. Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, One. Overtime.
โอ้ ได้เฉย Lumberjack Campfire เออ เฮ้ยมันติดอย่างนั้นนะ มาจากไหนวะ โอ้ย ดูแม่งยิ้ม
Additional time has been awarded.
เออ ไม่มาจากไหนวะ โอ้ยมีสปายเยอะมากแถวนี้
Mission ends in 30 seconds.
Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
โอ้ย
You failed.
โอ้ย last เลย last server no โอเคฮะก็เป็นเกมที่สุดยอดมากนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แต่ว่ามันสุดๆอะ ของทุกอย่างที่คุณสามารถหาได้ในเกมนี้เหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธต่างๆอะไรข้าวของที่ คุณสามารถไปประดับตกแต่งหรือ จะ ทำได้ ทำอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะ หรือไม่ทั้งคับของก็ยังมีเลยนะครับ เป็นไง นี่แหละแต่ละอย่างนะครับ ก็มันจะสุ่มของมาแต่ละอย่างมานะครับ มันไม่ได้ตายตัวว่าคุณจะได้ของแบบนี้ คุณจะได้ของแบบนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่สุดยอดเหมือนกันนะฮะ โอเค เจอกันครั้งหน้าผมเพราะผมไทยซิลเหมือนกันนะ